ทหารไทยแผ่นดินไทย ใต้แสงอาทิตย์อันร้อนแรงของเมืองไทย ทหารหนุ่มนามว่าณัฐยืนหยัดอย่างทรหดที่ชายแดน ทุกๆก้าวของเขาล้วนเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะปกป้องแผ่นดินเกิด เสื้อผ้าสีเขียวอมเทาถูกเปียกโชกด้วยเหงื่อ แต่สายตาของเขายังแข็งกร้าวไม่ย่อท้อ พ่อสอนเสมอเรามีเลือดของทหาร ณัฐกระซิบกับตัวเอง ขณะยืนตรวจตราดูแนวพรมแดน ภาพแม่ที่บ้านยังรอเขากลับมาเหมือนทุกวันทำให้ใจเขาอุ่นขึ้น แม้ไกลบ้าน แต่เขารู้ว่าแผ่นดินนี้คือที่รักที่เขาต้องปกป้อง วันหนึ่ง ขณะลาดตระเวน ณัฐพบเด็กน้อยหลงทางร้องไห้อยู่ใกล้ชายแดน ด้วยความเดือดร้อน เขาจึงอุ้มเด็กน้อยขึ้น และพาไปส่งยังหมู่บ้านใกล้เคียง ขอบคุณครับพี่ทหาร เด็กน้อยยิ้มใส ขณะโบกมือลา ณัฐรู้สึกอบอุ่นใจ ทหารไม่ใช่แค่ถือปืน แต่คือผู้ให้ความปลอดภัยและความหวัง to the people แผ่นดินไทยจะยั่งยืนโดยน้ำใจและความกล้าหาญของทหารอย่างเขา และเมื่อพระอาทิตย์ลับฟ้า ณัฐก็ยืนตรงส่งความเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจ เราคือทหารไทย ผู้รักษาแผ่นดินนี้ด้วยชีวิต